ในกามชวนะ4ขณะจิตนี้ จะเกิดอนุโลมญาณ3ขณะจิตและโคตรภูญาณอีก1ขณะจิต ส่วนในโลกุตละอัปปนาชวนะ เกิดขึ้นอีก3ขณะจิต ได้แก่ โสดาปัตติมัคคจิต1ขณะจิต และโสดาปัตติผลจิตอีก2ขณะจิต โดยที่ในมโนทวารวิถี บริกรรม อุปจารสมาธิ และอนุโลมญาณนั้น จะมีไตรลักษณ์แห่งรูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ส่วนในโคตรภูญาณ มรรค และผลนั้น จะมีนิพพาน